คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ เห็นต้นอินทผลัมแล้วรู้สึกยังไง
โอ้ยภูมิใจอยู่นั่นแหล้วลูกเต้าเฮ็ด
ใช่ไหมคะภูมิใจอยู่
ลูกเต้าพาเฮ็ดพาสร้างแนวนี้
ค่ะ ดีใจอยู่นะคะ
ภูมิใจ
ปลูกปุ๊บโตเลย ไม่ต้องลำบากนะคะ
ครับ
เห็นพี่ว่ามีต้นไซส์ใหญ่ปลูกแค่ปีเดียวแล้วมันแทงจั่นซื้อเวลา
ซื้อเวลาย้อนหลังไป 3-4 ปี
ใช่ ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พายัพค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะอีกก็มาปลูกต้นใหญ่นะคะ ต้นไซส์ใหญ่ ซึ่ง ชุดนี้นะคะ รอไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าขอให้ระบบรากเขาเดินเกิน 3 เดือนขึ้นไปน่าจะเห็นผลผลิตแน่นอน เพราะฉะนั้นต้นนี้เราก็คาดหวังว่านะคะ จะออกผลผลิตภายในปี 2566 นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะปลูกตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะแทงจั่นเอาเดือนมกรานะคะ ธันวามกราเป็นฤดูของการแทงจั่นคือให้ผลผลิตนะคะ ทีนี้พี่พยับนะคะ เป็นเจ้าของสวนนะคะ คุณตานะคะ เจ้าของสวนตัวจริงใช่ไหมคะ อันนี้ผู้สนับสนุนนะคะ ทีนี้อยากจะให้ที่พี่พยับก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงอยากปลูกไซส์นี้คะ แล้วทำไมถึงสนใจอินทผลัมนะคะ
อ๋อคือเริ่มแรกนะที่สนใจอินทผลัมเนี่ย คือผมเคยศึกษามาก่อน ก่อนที่จะมาทำที่จะปลูกผมเคยเอาทดลองมาปลูกแล้วแต่ทีนี้ว่าผมยังไม่ได้เข้าไปอบรม พอไปอบรม ที่ Ed Wood Farm ทีเนี้ยก็เลยได้คิดว่า ถ้าเราเอาต้นเมล็ดมาลง มันก็จะ บางต้นอาจจะเป็นตัวผู้บางต้นอาจจะเป็นตัวเมีย อันนั้นมันคือความเสี่ยงแล้วเราก็ต้องมารอให้มันโตก่อน ถึงจะมาแยกว่ามันออกจันทร์ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย แต่พอ เห็นพี่ว่ามีต้นไซส์ใหญ่ แล้วก็ปลูกแค่ปีเดียวแล้วมันแทงจันทร์ เราก็อยากมาลองดูว่า เอาต้นใหญ่มาลง
ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ต้นเล็กอาจจะมีเอามาลงเพื่อ
เพื่อศึกษา
เราจะเรียนรู้ ศึกษา
ค่ะ
ว่ามันจะโตยังไงนี่เป็นยังไงเพื่อศึกษาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับแต่ที่ไปอบรมอ่ะ เขาก็จะให้ดูแลตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ต้นเล็กเพื่อจะเราจะได้รู้ว่าอันนี้มันคือต้นเล็กเราต้องดูแลมันอย่างนี้ขึ้นมาก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าต้นใหญ่เนี่ยมันก็เราปลูกซื้อเวลา ก่อน
ซื้อเวลาย้อนหลังไป 3-4 ปี
ใช่ ใช่แต่ที่ผมไปอบรมเนี่ยแต่ก่อนผมก็ไม่รู้ <laughs> ก็มีแต่ว่ามาลองปลูกดูว่ามันขึ้นไหม
ค่ะ
คือพื้นที่เราเนี่ยมันขึ้นมันปลูกได้ไหม
ค่ะ
พอมาลองปลูกมันก็ขึ้นจริงแต่วิธีการที่ใส่ปุ๋ยอะไรเราก็ยังไม่รู้ตอนนั้น
ค่ะ
ที่เอามาปลูก
อือฮะ
ก็คือมาขุดหลุมแล้วท่อครอบแล้วก็ปลูกเลย ก็มีเตรียมปุ๋ยไว้บ้างข้างล่าง
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมคะเข้าใจแล้วนะคะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วที่ตอนที่ไปอบรม
ค่ะ
แต่ป.2 ยังไม่ได้ไปเพราะว่าเวลาว่างยังไม่ตรง
ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะก็อีกพอดีเลยค่ะอีกสักพักหนึ่งถ้าเราเรียนรู้ป.2 ก็จะได้มาใช้กับต้นที่ปลูกตรงนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้หันมาถามคุณพ่อนิดนึงนะคะคุณพ่อเป็นไงบ้างคะเห็นต้นอินทผลัมแล้วรู้สึกยังไง
โอ้ยภูมิใจอยู่นั่นแหล้วลูกเต้าเฮ็ด
ใช่ไหมคะภูมิใจอยู่
ลูกเต้าพาเฮ็ดพาสร้างแนวนี้
ค่ะ
ก็ดีใจ
ค่ะแล้วคุณพ่อเคยเห็นต้นไหมคะเคยเห็นไหมคะหรือเพิ่งเห็นนี้
เพิ่งเห็นนี่ล่ะ
เพิ่งเห็นนี้นะคะแล้วรู้สึกภูมิใจดีใจอยู่นะคะปลูกปุ๊บโตเลยไม่ต้องลำบากนะคะ
ภูมิใจ ครับ
<laughs> คุณพ่อไม่ธรรมดานะคะอยากให้คุณพ่อเล่าประวัติของพ่อนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เอาสั้นๆประวัติสั้นๆของคุณพ่อคุณพ่อเป็นใครเอ่ย
เป็นหมอพื้นบ้าน
เป็นหมอพื้นบ้านนะคะ
สมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่ล่ะใน
ค่ะ
อย่างชมรมสมาคมของพระราชินี จังหวัดอุบล
ค่ะ นะคะ
เป็นเวชกรรมศาสตร์เภสัชกรรมศาสตร์ได้ 2 ใบ
ค่ะ คุณพ่อลองชี้แนวว่า พื้นฐานการรักษาตัวเองเราควรจะปลูกอะไรไว้กินเพื่อดูแลตัวเองในเบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะปลูกอะไรดี ดำเนินชีวิตยังไงดีไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยค่ะ
ก็ปลูกนี่แล้วปลูก เนี่ย
ครับ
ฟ้าทะลายโจร เพราะว่ามันแก้ไขได้แก้ไข
ฟ้าทะลายโจร
รักษาโควิดก็ได้
ค่ะฟ้าทะลายโจรนะคะแล้วมีตัวไหนครับพ่อ
มักใต้ใบ
ที่มันมีลูกเล็กๆใต้ใบโอ้ไม่น่าแล้วพ่อหนูไปไหนแกก็จะห่อไปใต้ใบไปด้วย
แม่น
ไปอยู่ไหนก็จะหอบใบใต้ใบไปด้วย
เอา รักษาเขาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
รักษาหลายคนอยู่ได้
อืม
ก็ส่งลงไปให้เทละ10 มัดนี่
ค่ะ
กินเบิดเทีย5 มัด
ค่ะ
พวกเป็นอาเจียนออกมาเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายออกเป็นเลือด
ค่ะ
เขามากินตัวนี้บานเขาโทรมานี่เสร็จ10 กว่ามือนี่เขาว่าเขาหายขาดแล้ว
ค่ะ อืม
แม่
เป็นลูกๆเม็ดเม็ดเม็ดใต้ใบมัน
นี่อยู่ในหมู่นี่ก็มีนี่
โอ้โอ้ค่ะค่ะ
เขาว่า ไปหาหมอแล้วหมอเขาว่าเป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ
ลำไส้ใหญ่ว่าซั่น
ค่ะ
แล้วหาลงไปให้ผัดน้องสาวโทรมาเอา
อือฮึ
แล้วบาดนี้เศร้าแล้วเดียวนี่ว่าซั่น
หายแล้วนะคะ
หายแล้วหายขาดแล้ว
เพราะฉะนั้นยานะคะใกล้ตัวดูแลตัวเองใกล้ตัวนะคะ
ครับ
ฟ้าทลายโจรคนมีติดบ้านไว้ควรจะปลูกผักกินเองนี่คนเมืองเนาะพ่อคนเมืองไม่มีพื้นที่ นะคะไม่มีพื้นที่ ทำยังไงดี
ใส่กระถาง
ใส่กระถางเห็นไหมคะมีทางแก้
ใส่กระถางใส่คู่ถังเอ้า
ใส่กระถางใส่คู่ถังแต่จริงๆเราก็ไม่ได้กินเยอะนะพ่อเนาะปลูกเล็กๆน้อยๆหมุนเวียนไปให้แต่ขยันนะพ่อเนาะ
ครับ ขยันกองโฟม
ค่ะ
กองโฟมได้
กองโฟม กองโฟมก็ได้ ค่ะก็เป็นวิถีชีวิตนะคะที่พ่อไม่กินผักตลาดนะคะปลูกกินเองนะคะด้วยความที่เป็นหมอชาวบ้านอยู่แล้วนะคะได้ใบประกาศด้วยนะคะแสดงว่ามีความรู้เนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะคะอยากฝากนิดนึงนะคะรุ่นนี้ความรู้เยอะแยะมากมายทำยังไงลูกหลานจะได้เก็บไว้บ้าง <laughs> เพราะว่า รู้ไหมคะว่าข้อมูลดีๆนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์เนี่ยบางทีนะคะหลายๆท่านจากไปโดยไม่ได้ทิ้งไว้ให้ลูกหลานก็ไม่รู้นะคะ
มีอยู่เฮ็ดไว้เบิด
ทำไว้หมดนะคะทำไว้หมดนะคะก็เราต้องหันมาสนใจและดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโควิดเอ่ยสงครามเอ่ยทุกอย่างนะคะทำให้เราอยู่กินอย่างลำบากแต่พอมาอยู่ตรงนี้ความอุดมสมบูรณ์เนาะพอเนาะ
ทำไว้เบิด
นะคะผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ตามบ้านเรือนนะคะแล้วก็มีอาหารมีการปลูกมีวิธีการดูแลรวมทั้งเป็นหมอประจำบ้านให้เราด้วยนะคะ
ศึกษามาตั้งแต่ปี16
ศึกษามาตั้งปี16 12 13 14 15 16 4 ปี พ่อศึกษาได้หนูเกิดได้4 ปี4 ขวบ
เหรอ
พ่อศึกษาเรื่องหมอใช่ไหมคะ
ไปเป็นทหารกลับมา
2016
เป็นเขยเพิ่นแล้วก็พอเฒ่าเป็นหมอยา
เกือบ50 ปี
ก็เลยเป็นหมอยาด้วยนะคะโอ้โชคดี
วันนี้เพิ่นให้ลูกชายเพิ่นบ่ให้เพิ่นมาให้ลูกเขย
<laughs> แสดงว่าลูกเขยน่ารักกว่า <laughs> นะคะ <laughs> แต่ลูกเขยน่ารักกว่าใช่ไหมพี่พยับ <laughs> ใช่สิ
ใช่สิลูกเขยต้องน่ารักกว่า
<laughs> เขาท่า <laughs> นะคะก็ที่นี่สวนตรงนี้อยู่ตรงไหนคะพ่อใช่สวนชื่ออะไรคะตรงเนี้ยเผื่อคนอยากจะมาเที่ยวละอยากจะมาศึกษาเรื่องหมอเรื่องยามาดูต้นไม้มาซื้ออินทผลัมพ่อ
ฮะ นี่สวน พารวย
5 ต้นเนี่ย5 ต้นนี้ไม่พอขายหรอกเนาะ
สวนคุณพารวย
สวนคุณพารวยติดกับอบต.เตย
อบต.เตยอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะนะคะมาที่นี่นะคะมาที่นี่วันที่ผลผลิตออกคุณจะไม่ได้
ครับ
พบแต่อินทผลัมอย่างเดียวนะคะศาสตร์ที่มีคุณค่าต่อชีวิตนะคะมหาศาลนี่ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้เจอคุณพ่อนะคะเพราะว่าคนที่เป็นหมอชาวบ้านเรียนรู้มาอย่างยาวนานนะคะรู้จริงรู้แจ้งนะคะมาได้ชมอินทผลัมและยังจะได้ความรู้นะคะวิชาการรักษาดูแลตัวเองเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ไปกินอยู่ยังไงไม่ให้เจ็บป่วยตรงนี้นะคะสำคัญมากเพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่คุณมีแต่กำไรนะคะคุณได้กำไรชีวิตนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่กำไรชีวิตนะคะหายากกว่าเงินทองหายากกว่ากำไรเงินทองนะคะเพราะฉะนั้นกำไรชีวิตตรงนี้สำคัญอยากจะฝากสวนพารวยนะคะให้กดติดตามด้วยนะคะอีกสวนหนึ่งก็คือสวนกำไรทองอยู่นู่น
อยู่ทรายมูล
อยู่ทรายมูลนะคะยโส
ยโส สวนพี่น้องกัน
นะคะ สวนพี่น้องกันนะคะผ่านมาทางเขตนี้นะคะยโส อุบลนะคะแวะชมได้แต่ตรงนี้นี่คือกำไรชีวิตนะคะ ที่คุณพ่อให้ข้อมูลกับคนที่มาได้นะคะถ้าใครมาชมปุ๊บเนี่ยชมหนึ่งต้นคิดเท่าไหร่
ครับ บ่ได้คิดครับบ่ได้คิด
ชมฟรี
<laughs> ชมฟรี <laughs> ชมฟรีนะคะคิดว่ามาชมหนึ่งต้น10 บาท
อันนี้น้องสาว
ชมฟรีนะคะชมฟรีเอาไว้หยอกกันเล่นนะคะ
อันนี้น้องสาวมันนั่น เราก็เล่นซื่อๆดอก
ค่ะ นะคะก็มาเรียนรู้นะคะคุณจะไม่ได้แค่ความรู้เกี่ยวกับอินทผลัมนะคะคุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับยาด้วยนะพ่อเนาะพ่อไม่หวงใช่ไหมคะ
ครับกับสมุนไพร
กับสมุนไพรนะคะ จะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่พยับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างคะ
อ๋อมีครับคือถ้าเราจะคิดจะปลูก
ค่ะ
ผมแนะนำขอให้ไปอบรมให้เข้าใจ ในต้นที่ Ed Wood Farm
ค่ะ
ก่อน
โอ้ยบ่
เพราะว่าเราจะได้ความรู้มากมาย
ค่ะ
เกี่ยวกับอินทผลัม เพราะว่าก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเพราะว่าต้นทุนมันสูง
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันจะได้ความรู้เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีเป็นรอบๆป.1 ป.2 ป.3 ไปเรื่อยๆเราจะได้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะผมเคยศึกษาแต่ไม่ได้มีไปอบรม ผมก็มาลองปลูกดู ต้นใหญ่จริงแต่ไม่แทงจั่น เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตร ที่มันจะเป็นที่จะเป็นต้นของเฉพาะของเขา
ค่ะ
คือเราเรียนรู้ด้วยตัวเองมา
ค่ะ
แต่พอไปอบรมทีเนี้ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนทิศทางใหม่
ค่ะ
ก็ถึงว่าผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามในกลุ่มอบรม แล้วให้เข้าไปอบรมก่อนที่จะตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่ Ed Wood Farm ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ครับ
อย่าลืมนะคะ ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดจะได้เริ่มต้นไม่ผิดทางนะคะไม่ผิดทางนะพ่อเนาะได้เริ่มต้นอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ต้องหันกลับมาแก้งานบ่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะคะก็ฝากด้วยนะคะ สวน
พารวย
พารวยนะคะสวนคุณพารวยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็
ครับ
ฝากกดติดตามนะคะแล้วถ้าอยากจะมาเที่ยวสวนที่นี่นะคะพี่พยับช่วยให้เบอร์นิดนึงได้ไหมคะเขาโทรติดต่อได้ที่ใครเอ่ย
อ๋อ081ครับ849 6390ครับ
ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
081 849 6390ครับ
ค่ะนะคะถ้าอยากจะมาเที่ยวนะคะช่วงผลผลิตออกอยากจะมาชิมนะคะอยากจะมาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรนะคะก็ตามเบอร์ที่พี่พายัพ
ครับ ครับ
ให้ไว้แล้วนะคะแต่ถ้าอยากจะอบรมนะคะอยากจะไปเรียนรู้นะคะอยากได้ต้นกล้าก็
ที่
095นะคะ545 4028 หรือ add ไลน์มาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ค่ะก็ ขอบคุณมากๆนะคะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะพี่พยับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ